รายการรายการคุณ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะเราจะกลับมาแบบนี้เหมือนเดิมทุกวันเสาร์ตอนนี้เราอยู่กันที่
ชาลาเบลเล่ค่ะ
ทาราวาเล่เราพาครอบครัวมาเที่ยวพูลวิลล่าทาราวาเล่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยอากาศดีอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเพราะว่าอยู่ตรงเลยสระบุรีมานิดเดียวเอง
ใช่
ใช่แต่ว่าอากาศรู้สึกว่ามัน
มันบรรยากาศดีเหมือนได้กลิ่นดินกลิ่น
สะอาดอะ ทรายกลิ่นหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
กลิ่นทรายต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ฝน ฝนก็เพิ่งหยุดตก
เออ
ใช
ไป
่
แต่ว่าแม่พอมาถึงแม่เห็นไร่ข้าวโพดแม่นึกถึงหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สอ
เออ
อ๋อ
หนังแบบฆาตกรรม
หนังฆาตกรรม
ฆาตกรรมอะเออใช่
แบบต้องวิ่งในไร่ข้าวโพดแล้วก็แบบหนีอ่ะ
ใช่ ใช่แม่ชอบจริง
เอามันก็ได้ feel ต่างประเทศด้วย
แล้วที่ดูที่มองไปอย่างเงี้ยมันคือต่างประเทศเลยนะเราอยู่เนี่ยคือล้อมด้วยเขาถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่นี่
อุ๊ยรีบจองเลย
หรือมาละแวกนี้นะ
รีบจอง
แนะนำคือที่นี่เขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆทุกอย่างยังใหม่สะอาดนะเราชอบใหม่สะอาดไม่แพง
ดังดัง
อันนี้เป็นมีเป็นพูลวิลล่าแล้วก็มีเป็นห้องพักธรรมดาด้วย
นอนได้สามสิบคนตรงเนี้ยเนี่ย area นี้คือสามารถนอนได้สามสิบคนเลย area นี้ที่ที่เราเช่าเนี่ยลูก
อ๋อ ใช่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ประมาณนี้ก็คือไม่ได้ขายไงแต่ว่าบอกก็วันนี้แม่พาแบบครอบครัวมาเที่ยวจริงๆมันเป็นเดือนเกิดแม่ก็เลยเหมือนพายายๆมา
เออ
ใช
พามาทั้งบ้าน
่
ที่มาที่นี่ได้เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นเพื่อนท็อฟฟี่เป็นรุ่นน้องนะแล้วคืนนี้เขาบอกว่าพี่ส้มผมมีพิเศษเดี๋ยวผมสั่งหมูย่างมาให้พี่ด้วย
อ่า ตายละ
เอ อเดี๋ยวท็อปตามมาเราอาจจะได้เจอมะนาวต่างดุด
มนุษย์ต่างดาวอุ้ยอุ้ยมีสิทธิ์
เฮ้ย
มีคอนเทนต์มีคอนเทนต์ละ
ใช่ ใช่
เออเพราะดูพื้นที่แบบให้
ใช่ใช่เราจะพาทุกคนมาชมนะคะไร่ข้าวโพดนะคะ
พี่พี
นี่เดี๋ยวแม่อยากถ่ายลงเนี่ยจังเลยอ่ะ
feel แบบโดนไล่ฆ่านะ
เฮ้ยนี่มันเริ่มออกแล้วนะข้าวโพดเริ่มออกฝักแล้วเห็นป่ะ
อ๋อนี่ก็ฝักข้าวโพด
เออนี่อันนี้น่าจะเป็นข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพด
น่าจะเป็นข้าวโพดเทียนคือถ้าข้าวโพดเทียนอะฝักมันจะเล็กไปไปต้มไปต้มอร่อย
มันคือข้าวโพดปกติแล้วมันมันยังเล็กอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าฟักข้าวโพดเหรอคะ
เขา
ฝักข้าวโพดฝักข้าวโพด
โอ้ยถ้างั้นฝักอยู่แล้วฝักข้าวโพดเดี๋ยวเราพาไปดู
เรื่องนี้เถียงกันยาวเลยนะ
มีมีมีนี่มีห้องมาบอกว่าห้องสนุก
อ่า
เออ
แทงไปแล้วเรียบร้อย
ห้องปาร์ตี้เรียบร้อย
สองชั่วโมงอะโต๊ะหนึ่งอะยังไม่หมดเลย
ปาร์ตี้ได้เลยแล้วก็เป็นห้องแอร์
ใช่มีโต๊ะสนุกมีคาราโอเกะมีสระว่ายน้ำ
มีครัว
ครบทุกอย่าง
ใช่แล้วก็มีห้องนอนห้องหนึ่งเป็นห้องใหญ่แบบนอนได้แปดคนแล้วก็ข้างบนอีกสอง
เป็นห้องใต้หลังคาน่ารักมาก
เออน่ารักมากไปดูยายๆวันนี้ยายๆมาด้วย
นี่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
อะไรนะ
ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
เออแม่มีไหม
แล้วเธอคิดว่าฉันจะมีชุดว่ายน้ำไหม
มีอยู่แล้ว
คิดว่าแม่น่าจะเอามาเกินหนึ่งตัวอยู่แล้วปกติของแม่
อืม คือจริงๆเคยพูดหลายคลิปแล้วลูกฉันเนี่ย
แต่ว่าหนูขอพูดอีกอย่างได้ไหมหนูไม่ได้เอาผ้าเช็ดตัวแปรงสีฟันยาสีฟัน
เออ
ยาสีฟันโฟมล้างหน้า
โฟมล้างหน้า
ที่เธอพูดมาทั้งหมดฉันมีไหมเธอทั้งหมดเลย
นี่แหละแม่ของเรา
มีชุดว่ายน้ำเตรียมไว้ประมาณสักสิบชุดไอ้แปรงสีฟันยาสีฟันโฟมล้างหน้าไอ้ของที่จะเป็นต้องใช้ทุกอย่างที่เตรียมให้เธอหมดเลยแม้กระทั่งเสื้อผ้าฉันก็เตรียมมาให้นะสระว่ายน้ำทุกคนมาดูสระ
ใช่
สวยมากสวยมากสวย
ว่ายน้ำ
ดู
มากแล้ววิว
มีคนหิวกันแล้วอ่ะ
วิวมันก็จะแบบสวยงาม
เดี๋ยวเราใส่ชุดว่ายน้ำแบบกรีดกรายหน่อย
ได้
นะเฮ้ยเจอเจอสาวน้อย
เฮ้ยพาไปพาไปหาสาวน้อยหน่อย
เจอสาวน้อย สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> แม่นี่ขี้หนาวจริงๆ คือตอนนี้อากาศมันเย็นนะ แต่ว่ามันไม่ได้เย็นมากถ้าสำหรับเราส้มใส่เสื้อสายเดี่ยวธรรมดาเลย แม่เมื่อกี้อยู่ในห้องแอร์ไม่ไหวแล้วมันหนาว นั่งออกมานั่งนี่ก็ขอเสื้อกันหนาว ชอบไหม
ชอบ
สวยไหม
สวย
เนี่ยเขาจะขายให้
โอ้ไม่เอาแล้วมาอยู่บ้านนอกบ้านนา แม่อยู่บ้านนอกแล้วจะให้แม่มาอยู่อย่างนี้ไม่มาแล้ว
นี่บอกว่าแม่เขาขายให้เอามาที่เนี่ยแม่บอกว่าไม่เอาหรอกมันมันนอกมันนา มันอยู่ติดเขาแม่มาที่เนี่ยแม่จะได้อากาศที่บริสุทธิ์แล้วเวลาที่แม่มีขาไพ่มาเล่นไพ่ตำรวจตำรวจก็มาไม่ถึง
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวไปหาอะไรเดี๋ยวทำกับข้าวให้กิน
อืมหนูไปหนูไปเด็ดมาแล้ว
อ๋ออร่อยไหมทำไมฝักมันใหญ่จังอะ
สรุปเราจะใส่ชุดว่ายน้ำไหม
จอยแม่พาไปเลือกชุดว่ายน้ำหน่อยมีกี่
ไปดิ
โอ้นี่อาบน้ำเนี่ยเหรอ
ชุด
ได้อาบน้ำเนี่ยจะมีสบู่ไหม
ไม่เอาแล้ว
มาดูกันว่าแม่ขนบิกินี่มากี่ชุด
โอ้โห
อุ้ย
มันมีรองเท้าทำไม
มีรองเท้าด้วยโอ้ไม่
ตอนนี้
นี่ชุดนี้ที่หนู
ใช่ที่ที่ที่หนูอยากได้อ่ะ
หนูอยากได้
เคยใส่แล้ว
คือเหมือนช้อปปิ้งอะที่แม่เอามาเนี่ย
ชุดชุดใส่ชุดใส่แล้วใช่ อันนี้ที่แม่ซื้อมาใหม่ อันนี้พี่หยกใส่กับแม่ได้ไอ้คนละสูแม่แม่ซื้อมาคนละชุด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 
แม่
ฮะ
อันนี้มันไม่มีกางเกงมันหรอ
อันนี้อันนี้ก็น่ารักอ่ะอันนี้พี่หยกใส่ได้
น่ารัก
อันนี้จะปิดมิดหรือเปล่า
ใส่ไม่ได้
สีแดงอ่ะสีแดง
สีชมพูดีกว่าเฮ้ยอันนี้น่ารักใส่แบ๊วๆเนี่ย
อันนี้ได้ อ่ะอ่ะอันอันนี้แม่ซื้ออันนี้สองดอกเลยเดี๋ยวแม่ใส่หนึ่งลาย
เอาอันนี้แหละ
โอเคมาสรุปเดี๋ยวมาดูว่าเราใส่ชุดไหนกันบ้าง
แม่ขอโฟมล้างหน้าหน่อยแม่มีโฟมล้างหน้า
โฟมล้างหน้าแปรงสีฟันยาสีฟัน
Yes
สบู่
อ่า
ทุกอย่างฉันมีให้เธอเรียบร้อยแล้วอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ไหนอะ โอเคจ้ะ
ไม่มีอย่างเดียวคือ underwear
แม่จะไปไหนอะแม่ไปทำกับข้าววันนี้มีอะไรกินไหมบอกกล้องบอกกล้อง
เอ้ย ทำกับจะผัด มีแม่มีซื้อเส้นใหญ่มาผัดซีอิ๊วแล้วก็ซื้อคอหมู
ค่ะ
คอหมูมาย่างแล้วก็เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเขาจะมีหมูย่างมาให้เราของเราก็คือแค่นี้แหละหุงข้าวแล้ว
ขอผัดซีอิ๊วใส่ไข่ไม่ใส่ผักหนึ่งจาน
แล้วมันจะเป็นผัดซีอิ๊วได้ไงไม่ใส่ผักอ่ะมันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ดิไม่ได้ไม่มีซีอิ๊ว
อ่ะ
งั้นหนูเอาขอคั่วไก่ได้ไหม
แต่ว่าไม่มีซีอิ๊วนะ
แต่หนูเอาคั่วไก่
มันคือคั่วไก่
อ่ะงั้นเอาคั่วไก่แต่ไม่ใส่ผักไม่ใส่ไก่เอาเส้นกับไข่
จานละเจ็ดสิบนะคะ
ค่ะ
บริการถึงที่มาเตรียมให้แล้ว
ไหนอะ
อ๋อ
โอ้ยยืนถ่ายเหมือนไม่เคย
แล้วสภาพดิ
เหมือนไม่เคยเป็นดาราเนาะ
แปลเป็นเป็นของฉัน
อะไรเยอะแยะน่ะ
ถูก
อันนี้ฟองล้างหน้าปะ
เป็นเจลเจลล้างหน้าอันนี้จลัดแม่ใช้เยอะนะแม่ใช้แชมพูเขาด้วย
ของอะไรอะ
คืออะไรจรัด
อ๋อ
จลัดก็คือเขาเป็นเจลล้างหน้าไอ้ที่สิวสิวสิวขึ้นแล้วพวกเนี้ย
จรัดนี่อยู่แถวจรัญไหม
มันช่วยได้ เลยจรันไปนิดนึง จรั ตัวนี้มันมีฟ้าทลายโจรเดี๋ยวหนูล้าง
โอเค
หน้ามันจะนุ่มแล้วเนี่ยสิวมันจะไม่ขึ้น
ได้เพราะหน้าหนูแพ้แพ้ง่ายมาก
อันนี้ไม่ต้อง
อะไรเปิดน้ำผิดอ่ะ
แพ้ง่ายใช้ได้ปะเนี่ย
ใช้ได้จริงเอาไม่งั้นแม่จะมาทำไมแม่ใช้นานมากสังเกตคือมันเหลืออยู่หน่อยเดียว
อ๋อใช่
นี่ฉันต้องโชว์หน้าสดในกล้องลง
หน่อยเดียว
ใช้แค่นี้
พอแล้วเปลืองเปลือง
ไม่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 มีโฟมเหรอแม่
มีสิคะ
ไม่ได้กลิ่นเหมือนสมุนไพรอ่ะ
มีความเป็นสมุนไพรไงลูกมีขมิ้นมีเป็น
ฟ้าทะลายโจร
โอ้ย พี่หยกเปิดน้ำเปิดน้ำอุ่นนี่ค่ะ
เอาแม่ก็ไปปรับสิ
เออ
ตัวเองไม่ได้ล้างอยู่คนเดียว
เออแล้วของโรงแรมจะรู้ไหมล่ะเดี๋ยวยังร้อนอยู่เลยน้ำยังร้อนอยู่เลยอ่ะ อ๋อลักษณะน้ำร้อนด้วย <laughs> อากาศมันร้อนแล้วพอล้างแล้วบอกบอกความรู้สึกหน่อยเป็นไงเดี๋ยวแม่ล้างด้วย
มีบ้านไหนวุ่นวายอย่างนี้ปะ เว้ย
ไม่แสบตา
เอ้ยทำไมน้ำมัน ไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ได้จะต้องล้างโฟมออกนะล้างน้ำลายออกก่อนมันพูดไม่มันพ่นน้ำใส่หน้าหนู
เจล อ๋อ
หน้ามันไม่เอียดอ่ะ
ใช่
ถูกป่ะ
ไม่เอียดเลยแล้วก็รู้สึกหน้านุ่มๆอ่ะแม่แม่ล้างบ้าง
มีความเป็นเจลแล้วฟองแบบละเอียดมาก
เฮ้ย
หน้าเด้งหน้าเด้ง
อ่าเด้ง
สลัดเฮิร์บ
ตลาดเฮิร์บใช่แม่ชอบมาก
เนี่ยถ้าแม่ไม่พกมาเราก็ไม่มี ร้าน
cleansing gel
ชีวิตเธอสองคนนะขาดฉันไม่ได้อยู่แล้ว
ช่วยให้หน้านุ่มชุ่มชื้น ให้หน้าขาวกระจ่างใสผิวดูเรียบเนียนลดสิวต้านการอักเสบของผิวใช้ได้แม้ผิวแพ้ง่าย
อ๋อ เออถึงว่า
เป็นไง
วิธีใช้ใช้ล้างหน้า
โฆษณาให้เขาเหรอจะขายเหรอ
อ๋อ แม่เอาผลิตภัณฑ์มาตกเราหลายหลายตัวอยู่นะ
ได้ตัว
เยอะมากและนี่อีกตัวนึงคือแม่บอกว่าถ้าแม่ใช้ดีลูกก็ดีด้วยเพราะว่าผิวแม่กร้าน
คือคือถ้าเป็นแบบนี้ปกติก็ไม่ซื้อหรอก
ไม่ซื้อ
ยังไม่ใช่ทางแต่ว่าแม่ซื้ออ่ะก็ต้องลองก่อนนะ
คือเด็กๆอาจจะมองว่าเออมันเป็นสมุนไพรแบบว่าเอ้ยเด็กสมัยใหม่ไม่ไม่ใช้ต้องแบบว่ารุ่นแม่ใช่ไหมแต่เป็นไง
ใช่ แต่ตัวดี
กลิ่นหอมนุ่มเขามีขายในอะไรตอตอ
ซื้อที่ไหน
ต่อต่อแอปส้ม
เออ
แอปส้มด้วยเหรอ
แอปส้มขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ
ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นเลยค่ะ
เออ ไปหาซื้อคือถ้าไม่ดีไม่ใช้จริงๆบอกเลย
ขึ้นไปเลยค่ะ
อ่ะแล้วแม่ตกทุกคนด้วยว่ามันดี
ขึ้น
ก็มันจะหมดแล้วเห็นป่ะล่ะ
ใช่
เออ
ดูรู้สึกว่าหน้าเป็นไงแม่
เอา นุ่มอ่ะนี่
ถูทำไมอ่ะ
ให้รู้ว่ามันไม่เอียดไง
โอ้ย
อ๋อ
และดูหน้าคิมสว่างขึ้นมาหนึ่งเบอร์
โอ้โหหน้าหยกสดเกินไป
ตานี้แต่ตายังดำอยู่เลย
ได้ตาดำเหรอ
เออตาตาดำมันจะไปล้าง
เพราะว่าอะไรดำอะไร
ต้องล้างเครื่องสำอางเหมือนเธอแบบดินสอเขียน
ไม่มีเลยผมไม่ได้เขียนตาเลยนะ
เหรออุ้ยตาดำอ๋อนอนน้อย ไปพูลวิลล่ามาเยอะเยอะมากหลายที่มากที่นี่ดูเตาสามเตาเตาอย่างใหญ่มากคือสามารถเปิดร้านอาหารได้เลยแล้วดูถ้วยจานสากกระเบือเรือรบมีครบหมดและที่สำคัญแจกเด็กมาอีกสองคนมาช่วยงานด้วยขอบคุณนะหนูขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะอุตส่าห์มาช่วยช่วยกิน
บอกด้วยนะว่ามาเมื่อไหร่อ่ะ
นี่โคกจะตามส้มตำก็มีโคกหกน้ำพริกก็มีหม้อรามชามไหครบแล้วก็ล้างมาอย่างสะอาดเลยนะเพราะว่าลูกค้าเขาเข้าทุกวันแล้วแม่บ้านตอนเช้าก็มาเคลียร์แล้วดูสิสะอาดคลิปเลย พอแล้วพอแล้วเหมือนอวยเขาเหมือนอวยเขาแต่ว่าเขาดีจริงๆก็เลยต้องบอกวันนี้มียำหมูมียำหมูมีเกี๊ยวใส่หมูสับทอดแล้วก็มีลูกชิ้นทอดหนักทอดนั่นเราอะเนาะแล้วก็มีผัดซีอิ๊วแล้วก็จะมีคั่วไก่น้ำปลาชูรสครบโอ้ยโอเคจริงเยี่ยม
หลังจากที่ถ่ายรูปกันเหนื่อยแม่ก็เลยทอดเกี๊ยวมาให้กินก่อน
ท้องท้อง
แต่ว่าหา
น้ำจิ้มไก่ไม่เจอไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้างนะวันนี้เพราะว่าหมูหันมาแล้วแต่ฝนตกไม่รู้จะหันได้ไหม
นี่หมูหันด้วยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเราหมูหันมาแล้วก็ค่อยดูดีกว่า
แล้วก็บอกแล้วว่า แล้วก็สรุปแล้วก็บอกแล้วว่าไม้กวาดก่อนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตาเธอดำมากเลยนะ
คุณหนูลืมเอาทุกอย่างมา
โอเคเดี๋ยวเช็ดเช็ด เช็ดนี่แล้วก่อนนอนเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างโฟมนะเออล้างอีกทีนะลูกอุ้ยนี่จะบอกให้ว่าคือ
เดี๋ยวล้างใหม่
สรุปแล้วฝนตกตกหนักมากเลยนี่ต้องหลบมาเดี๋ยวนะแต่ที่นี่ก็ดีนะถ้าข้างนอกฝนตกข้างในก็มีห้องแอร์
มีทุกอย่างให้เราทำ
เออมีทุกอย่างจริง everything แม่ชอบครัวมาก
เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงเสียงอื้อหือน่าจะเข้ากล้องชัดกว่าเสียงแม่พูด
เออแต่เสียดายคือพี่ท็อปมาแล้วเราจะดู ยู เอฟ โอ ก่อนไง
โอ้โหเอาผ้าคีริ้วมาห่มไว้เหรอหยกอะ
วายพาน้อง
ผ้าเน่า
ผ้าเน่าอ่ะ
ลงไม่ลงไม่รู้รู้แต่ท่าสวยแน่นอน
ไม่ได้ยินหรอกไม่ไม่
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อ่าให้อย่างนี้เนี่ย
อ้าวมันไม่ตรงนะ
มันไม่ตรงจะง่ายกว่าตรงนะ อ่ะให้ตรงเลยอ่ะไปไหมไปไหม
โอ้ไม่ต้องการ
เออ
ว้าวโอ้ยสุดนะ กินแต่ทานได้เลยอ๋อ
ลองลอง
อ๋อ อารมณ์เหมือนใช่เหมือนหมูฮ่องกง
อร่อยอ่ะ
สั่งแถวนี้ได้เลยใช่ไหม ถ้าใครจะมาที่นี่สามารถบอก บอกเจ้าของรีสอร์ทบอกสั่งหมูให้ด้วยหมูอร่อยมากอร่อยจัด
หันกลับมาดิว่าตอนนี้ทุกคนมาวุ่นวายอยู่ตรงหมู
โหกรอบมาก
คุณ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
น้ำจิ้มแม่อร่อยสุดแล้ว
จริงจริงเหรอหยกไม่เค็มเหรอ
โอ้ยอร่อยเลย
แล้วแม่ทำอร่อย เห็นยังกับข้าวแม่ทำมันไม่ทำหมดเลยนะทั้งโต๊ะแม่ก็ทำที่มันเหลือเยอะนี่เพราะว่า
มันเค็ม
ไปกินเอง